บทสาธยายเรื่อง บทสรุปแห่งโอปัมมสังยุต อุปมาแห่งสัจธรรม บทเรียนที่ต้องจารึกไว้ในใจ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค โอปัมมสังยุต เจริญพร ญาติโยม ทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายแห่งการสาธยายธรรมในหมวดโอปัมมสังยุตนี้ อาตมาภาพจะขอประมวลรวบยอด เนื้อหาและหลักธรรมสำคัญ จากพระสูตรทั้ง 12 สูตร ที่ได้นำมาบรรยายโดยละเอียดแล้วนั้น เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงแก่นสาร อันเป็นหนึ่งเดียวที่ร้อยเรียงอุปมาอุปไมยอันล้ำเลิศ และทรงพลังเหล่านี้ไว้ด้วยกัน โอปัมมสังยุต คือประจักษ์พยานแห่งพุทธลีลาอันล้ำเลิศขององค์พระบรมศาสดา ที่ทรงหยิบยกเอารูปธรรมอันเรียบง่ายในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่เรือนยอด เศษฝุ่นปลายเล็บ ไปจนถึงเรื่องราวในครอบครัว ไปจนถึงเสียงหอนของสุนัขจิ้งจอก มาเป็นเครื่องมือในการไขแสดงสัจธรรมอันลึกซึ้งได้อย่างแยบคาย ทำให้ธรรมะที่ยากจะเข้าใจ กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ และประทับลึกลงไปในจิตใจของผู้ฟัง บัดนี้เราจะมาทบทวนกลุ่มอุปมาและบทเรียนสำคัญเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ได้ดังนี้ กลุ่มที่ 1 อุปมาว่าด้วยรากฐานและความเร่งด่วนแห่งการปฏิบัติ นี่คือกลุ่มพระสูตรที่ทำหน้าที่วางรากฐานทางความคิด ชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริง และความเร่งด่วนที่เราจะต้องลงมือแก้ไข กูตาการสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องเรือนยอด เพื่อชี้ให้เห็นว่า อกุศลธรรมทั้งปวงนั้น มีอวิชชาหรือความไม่รู้เป็นรากเหง้า เป็นศูนย์กลางที่รวบรวมทุกสิ่งไว้ จะทำลายอกุศลได้สิ้นเชิง ต้องทำลายที่ยอดเรือนคืออวิชชานี้เท่านั้น นขสิกขสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องเศษฝุ่นบนปลายพระนขา เทียบกับมหาปฐพี เพื่อปลุกให้เราตื่นจากความประมาทว่า โอกาสในการได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือสุคติภูมินั้น มีน้อยนิดเพียงเศษฝุ่น แต่โอกาสที่จะพลาดพลั้งไปสู่อบายภูมินั้น มีมากมายมหาศาลดังผืนแผ่นดิน ธนุคหสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องความเร็วที่เหนือจินตนาการ ตั้งแต่บุรุษผู้เก็บลูกธนูสี่ทิศ ความเร็วของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ไปจนถึงความเร็วของเทวดา เพื่อตอกย้ำความจริงอันน่าสะพรึงกลัวว่า ความเสื่อมสิ้นไปแห่งอายุสังขารของเรานั้น ยังรวดเร็วยิ่งกว่าความเร็วทั้งหมดนั้นเสียอีก กลุ่มที่สอง อุปมาว่าด้วยเมตตา เกราะป้องกัน และยอดแห่งกุศล หลังจากทรงชี้ให้เห็นถึงปัญหาและความเร่งด่วนแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงประทานเครื่องมืออันประเสริฐที่สุดสำหรับการเดินทางอันน่าหวาดหวั่นในสังสารวัฏ กุลสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องตระกูลที่มีบุรุษมาก เพื่อแสดงว่าจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตานั้น คือจิตที่เข้มแข็ง มีบุรุษคือสติปัญญาคอยพิทักษ์ รักษาทำให้เหล่าอมนุษย์หรือพลังงานชั่วร้าย ไม่อาจหาช่องทางเข้าเบียดเบียนได้ โอคะสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องมหาทาน100หม้อ เทียบกับการเจริญเมตตาจิตเพียงชั่วขณะ เพื่อแสดงให้เห็นว่า คุณภาพของจิตนั้นสำคัญกว่าปริมาณแห่งวัตถุ อานิสงส์ของการภาวนานั้น ยิ่งใหญ่กว่าอามิสทานอย่างเทียบกันมิได้ สัตติสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องหอกอันคมกริบ เพื่อพลิกภาพลักษณ์ของเมตตาจากความอ่อนโยนให้กลายเป็นความเข้มแข็งสูงสุด แสดงให้เห็นว่าจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตาถึงที่สุดนั้น คือเกราะเหล็กกล้าที่ศัตรูภายนอก หรืออามนุษย์มิอาจทำลายได้ และผู้ที่คิดประทุษร้ายก็จะย้อนกลับไปทำลายตนเอง กลุ่มที่ 3 อุปมาว่าด้วยภยันตรายและความเสื่อมในหมู่นักบวช นี่คือกลุ่มพระสูตรอันเป็นพุทธทำนายที่เตือนสติพุทธบริษัทให้ตระหนักถึงความเสื่อมที่จะเกิดขึ้นกับพระศาสนาจากภายใน อานกะสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องกลองอานกะที่ถูกซ่อมด้วยลิ่ม จนเนื้อไม้เดิมหายไป เพื่อพยากรณ์ว่าในอนาคต พุทธพจน์อันลึกซึ้งจะถูกละเลย และถูกแทนที่ด้วยคำสอนที่แต่งขึ้นใหม่ ซึ่งไพเราะน่าฟัง แต่ตื้นเขินจนแก่นแท้แห่งธรรมเลือนหายไป กะลิงครสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องหมอนท่อนไม้ของกษัตริย์ลิชวี เพื่อพยากรณ์ว่าความเสื่อมในทางปฏิบัติ จะเกิดขึ้นเมื่อภิกษุละทิ้งความเพียร หันไปมัวเมาในความสุขสบาย สุขขันลิกานุโยค จนกลายเป็นช่องโหว่ให้พญามารเข้าครอบงำได้ นาคสูตร และวิลารสูตร ทรงใช้อุปมาเรื่องลูกช้างกินรากบัว ทั้งเปลือกตม และแมวรีบกลืนหนูจนไส้ขาด เพื่อเตือนภิกษุใหม่ถึงภยันตรายของการเลียนแบบเพียงเปลือกนอก และการบริโภคกามคุณอย่างขาดสติสำรวม ซึ่งจะนำไปสู่ความตายหรือทุกข์ปางตายในชีวิตพรหมจรรย์ กลุ่มที่ 4 อุปมาว่าด้วยคุณธรรมพื้นฐานที่ประเสริฐกว่าเดรัจฉาน นี่คือบทสรุปสุดท้าย อันทรงพลังที่ทรงใช้สัตว์เดรัจฉานมาเป็นกระจก สะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมทรามที่สุดของมนุษย์ สิกขาลสูตรที่ 1 ทรงใช้อุปมาเรื่องสุนัขจิ้งจอกขี้เรื้อน เพื่อชี้ให้เห็นว่า ผลกรรมของอลัชชีผู้ทำอนันตริยกรรม พระเทวทัตนั้น เลวร้ายเสียจนกระทั่งว่า การได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ป่วยใกล้ตาย ก็ยังนับว่าประเสริฐกว่า สิกขาลสูตรที่ 2 ทรงใช้อุปมาเรื่องความกตัญญูของสุนัขจิ้งจอก เพื่อตอกย้ำว่า แม้แต่ในสัตว์เดรัจฉานก็ยังอาจมีคุณธรรมพื้นฐานนี้ได้ แต่ในภิกษุผู้เนรคุณ หรือพระเทวทัตนั้นกลับหามิได้เลย เป็นการประกาศว่าความอกตัญญูคือความตกต่ำที่สุดทางจิตวิญญาณ หลักธรรมสำคัญที่ต้องจารึกไว้ในใจจากโอปัมมะสังยุต 1. อัปปมาทะ ความไม่ประมาทคือรากฐานของทุกสิ่ง นี่คือคำสอนที่ถูกย้ำเตือนอยู่เสมอในสังยุตนี้ ทั้งความเร่งด่วนของเวลา ทั้งภยันตรายจากความสุขสบาย และผลกรรมอันน่าสะพรึงกลัวล้วนมีอัปปมาทะ เป็นคำตอบสุดท้าย 2. เมตตาคือเครื่องมือสากล เมตตาธรรมไม่เพียงแต่เป็นกรอบป้องกันภัยเท่านั้น แต่ยังเป็นยอดแห่งบุญกุศล และเป็นรากฐานที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ 3. รักษาแก่น อย่าหลงเปลือก พึงให้ความสำคัญกับพุทธพจน์อันเป็นแก่นแท้แห่งคำสอน และความเพียรในการปฏิบัติมากกว่าจะหลงใหลในความไพเราะของภาษาหรือความสะดวกสบาย 4. กตัญญูกตเวที เครื่องหมายของผู้เจริญแล้ว คุณธรรมข้อนี้คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์และอารยชน หากขาดซึ่งคุณธรรมข้อนี้แล้ว คุณธรรมข้ออื่นก็ยากที่จะตั้งมั่นอยู่ได้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงน้อมนำเอาอุปมาอุปไมยอันล้ำค่าเหล่านี้ มาเป็นเครื่องส่องทางและเป็นเครื่องเตือนสติในการดำเนินชีวิตเถิด อย่าได้ประมาทในเวลาที่มีอยู่ จงเจริญเมตตาให้เป็นพื้นฐานของจิตใจ จงยึดมั่นในแก่นแท้ของธรรมสอน และอย่าลืมเลือนบุญคุณของผู้มีพระคุณเถิด เพื่อที่เราจะได้ชื่อว่า เป็นผู้ดำเนินตามรอยบาทแห่งพระบรมศาสดาอย่างแท้จริง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร